ศึกแห่งศักดิ์ศรีเจ้าสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองฟังกันดูครับ โอเคครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆ ชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ วันนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ สอง ของ อี พี Battle นะครับ ก็หยิบยกมาเป็นสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากๆในตอนนี้นะครับ แต่เป็นไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อย่าง pcx แล้วก็ nmax นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นรุ่นรถที่ผมจะซื้อใช้ในชีวิตประจำวันก่อนที่จะไปดูเจ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อย ที่ขี่อยู่ในปัจจุบันซะอีกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้แบบเชียร์เชียร์คนรอบข้างมากนะครับ สำหรับ nmax ตัวใหม่ นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาหยิบมา Battle กันนะครับ ว่าระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีใน สอง ส่วนก็คือในเรื่องของ เอ่อ ตัวสเปคนะครับ ตัวสเปคเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าอีกในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพวก emotional นะครับ ก็คือในเรื่องของ testing ความชอบรสนิยมส่วนบุคคล อันนี้มโนล้วนๆนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลล้วนๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องดราม่า จะดราม่าก็ได้ครับ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผม มากันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ ประเด็นแรกนะครับ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของราคานะครับ สำหรับ Yamaha nmax ตัวล่าสุดนะครับ จะเปิดตัวมาที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับราคาเปิดตัวในขณะที่ Honda pcx นะครับ ราคาแนะนำที่จำหน่ายณปัจจุบันนะครับ ตัวล่าสุดจะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่า pcx เนี่ยจะถูกกว่านิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผ่อนนะฮะ แต่มันจะมีปัญหาขึ้นทันทีนะครับ ถ้าคุณต้องการซื้อสดนะครับ pcx เนี่ย เนื่องจากเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ทำให้หน้าร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นราคาค่อนข้างขึ้นชื่อกันเลยทีเดียวนะฮะ มีตั้งแต่ แปดหมื่น ปลายๆ จนไปถึง เก้าหมื่น ต้นๆนะครับ ยิ่งก่อนที่ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ จะออกนี่ต้องบอกเลยว่าราคานี่พุ่งปรี๊ดมากนะครับ อันนี้คือร้านที่ผมพยายามหาที่แบบหน้าร้านถูกที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ แปดหมื่นแปดพัน บาทในกรณีที่คุณจะซื้อสดนะครับ ในขณะที่ nmax นะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคาซื้อสดกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จบไปกันที่ประเด็นแรกนะครับ ที่จะต้องหยิบไปพิจารณาหรือคุยกันนะครับ ก็คือในเรื่องของราคานะครับ โอเคครับผมมาต่อกันที่ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นตัวของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้จะค่อนข้างมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับสำหรับ Honda pcx นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สี่ จังหวะนะครับ สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง ซีซี นะครับ แต่ในขณะที่ Yamaha nmax นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft นะครับ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วต่อสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผันนะครับ และปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ โอเคครับผม ผลพวงจากเครื่องยนต์นะครับ จะเห็นว่าพละกำลังสูงสุดของ pcx นะครับ จะทำอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ในขณะที่ nmax นะครับ จะได้ สิบห้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาทีนะครับ รวมถึงตัวแรงบิดนะครับ pcx จะทำได้ สิบสามจุดสอง นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ ในขณะที่ nmax จะทำได้ สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตรนะครับ ที่ หกพันห้าร้อย รอบ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าพึ่งดราม่ากันไปนะครับ เพราะว่านะครับ สิ่งที่แตกต่างกันต่อมาก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ อ่า ตัว pcx เนี่ยจะทำน้ำหนักได้ดีกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ในขณะที่ nmax นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมนะครับ ถังน้ำมัน pcx จะมากกว่านะครับ อยู่ที่ แปด ลิตร ในขณะที่ nmax นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ โอเคครับผม ผมจะไม่ขอพูดนะครับว่าใครแรงกว่าใครนะครับ แต่ว่าจุดอย่างหนึ่งที่เห็นกันได้ชัดของตัวเครื่องนะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของวาล์วแปรผันนะครับ ซึ่งในตัวของ Yamaha nmax เนี่ย มีในส่วนนี้ให้มาด้วยนะครับ โอเคครับผม มาต่อกันที่มิติของรถนะครับ หรือ Dimension นะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า pcx เนี่ยอ้วนกว่าหรือใหญ่กว่าเจ้า nmax นะครับ แต่ว่าพอมาดูตัวเลขแล้วนะครับ Honda pcx นะครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ในขณะที่ nmax นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ความกว้างครับของ pcx จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ nmax จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ และความสูงนะครับของตัวรถนะครับ pcx จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ในขณะที่ nmax นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ จะเห็นว่า pcx เนี่ยอ้วนกว่าในเรื่องของความกว้างประมาณ ห้า มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่มิติทั้งความยาวและความสูงเนี่ย nmax จะเหนือกว่านะครับ ความสูงเบาะนะครับของ pcx จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร ในขณะที่ nmax จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อนะครับ nmax ก็ยังยาวกว่านะครับ ในขณะที่ pcx เนี่ย หนึ่งพัน สามร้อยสิบสาม มิลลิเมตร แต่ nmax จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับสำหรับสายยืด arm นะ อ่า nmax ก็จะดูยาวกว่าเข้าไปอีกนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็น dimension ที่ดูเหมือนจะเล็กกว่า แต่พอมาดูที่ตัวเลขจะเห็นว่า nmax เนี่ยไม่ใช่ว่ามิติรถจะดูเล็กกว่าเลยนะครับ โอเคครับผมมาต่อกันที่ประเด็นที่น่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆหยิบยกกันมาพูดถึงกันมากที่สุดนะครับ กับอของที่ติดตัวรถมาให้นะครับ ในเรื่องของเฟรมและโช้คหน้าเนี่ย แล้วก็โช้คหลังนะครับ ทั้งคู่จะเป็นเหมือนกันก็คือเฟรมเป็น underbone นะครับ โช้คหน้าจะเป็นโช้คอัพ telescopic นะครับ และโช้คหลังจะเป็นโช้คอัพสปริงคู่นะครับ แบบ unit swing นะครับ ทีนี้มาถึงกันที่เบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แฟนๆ Honda เนี่ยรู้สึกเซ็งมากๆนะครับ อ่ะ มาที่เบรกหน้ากันก่อนครับ ในส่วนของ pcx นะครับ จะเป็น Disc Brake เดี่ยวพร้อม Combine Brake นะครับ ในขณะที่ nmax นะครับ จะเป็น Disc Brake เดี่ยวพร้อม เอ บี เอส นะครับ Honda นะครับ เบรกหลังจะเป็น Drum Brake นะครับ ในขณะที่ Yamaha nmax เนี่ยจะเป็น Disc Brake เดี่ยวพร้อม เอ บี เอส นะครับ ซึ่งรถในยุคปัจจุบันเนี่ยควรจะมี เอ บี เอส ติดมาให้แล้วนะครับ แต่ต้องเข้าใจครับว่า pcx เนี่ยอย่างแรกก็รถมันเปิดตัวตั้งแต่ปีปลายปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมรหัสปี สองพันสิบแปด ในขณะที่ nmax เนี่ยก็เป็นรถของปี สองพันยี่สิบ แต่แต่แต่ nmax ตัวเก่านะครับเขาก็มี ดิสเบรกหน้าแล้วก็หลังเนี่ยเป็น เอ บี เอส มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบแฟนๆ Honda รู้สึกแบบ โอ้ อะไรอ่ะ คือขอดิสเบรกหน้าหลังก็ได้ หรือจะขอแบบ เอ บี เอส หน้าก็ยังดีใช่ไหมหลายๆคนที่ที่บ่นกันอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าถ้า pcx มี เอ บี เอส เนี่ย จริงๆ ผมอาจจะจบที่ pcx ก่อนที่จะมา ซี บี อาร์ ห้าร้อย แล้วก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงสิ่งที่แฟนๆ Yamaha บ่นกันบ้างก็แล้วกันนะครับ ก็คือขนาดของยางครับ pcx นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ ชนิดไม่มียางในนะครับ แล้วก็ยางหลังจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ เช่นกันนะครับ ในขณะที่ nmax นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นะครับ แล้วก็ยางหลังจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ซึ่งอันเนี้ยเหมือนว่ายางของ pcx เนี่ยจะหาได้ง่ายกว่านะครับ ในขณะที่ยางขอบ สิบสาม ของ nmax เนี่ยราคาไม่ได้ถูกเลยนะ ถึงแม้ยางจะมีขนาดเล็กกว่าก็ตามทีครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างบ่นกันก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงเวลานี้นะครับ น่าจะคิดกันว่าผมแม่งอวย nmax ชิบเป๋งเลยนะครับ ต้องบอกว่าผมไม่ได้อวยนะ แต่ผมหยิบ spec sheet จริงๆมาคุยกันเลยนะครับ ทีนี้ อ้าว แต่เราก็รู้สึกว่า nmax ตัวเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยกว่า pcx นะครับ แล้วทำไม pcx มันถึงได้รับความนิยมอย่างมากล่ะ อ่ะ ต้องมาพูดกันว่าในเรื่องของหน้าตาว่ารูปโฉมอ่ะมันเป็นอะไรที่เราเห็นก่อนที่เราจะได้ขี่ซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสเปคหรือ feeling เนี่ยต้องบอกว่ามันมาหลังหน้าตาแน่นอนนะครับ ความหล่อมันต้องมาก่อนถูกป่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไม pcx นะครับมันถึงได้ขายดิบขายดีจนมันโกงราคากันสักขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมมาดูกันที่จุดแรกก็คือไฟหน้านะครับ nmax นะครับตัวล่าสุดต้องบอกว่าทำหน้าตาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเหมือนกับ X-Max รุ่นพี่ของมันนะครับ ในเรื่องของไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ค่อยถูกใจไอตัวตรงชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกด้านล่างของไฟอยู่นะครับ มันเลยทำให้ดูไม่ไม่สปอร์ตเท่าที่ควรนะครับ ในขณะที่ pcx เนี่ยเขาเรียบหรูดูสปอร์ตนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วย อันนี้เป็นอะไรที่ที่ผมรู้สึกว่ามันมันได้ทั้งความสปอร์ตและความหรูหราเลยนะสำหรับ pcx ในขณะที่ nmax เนี่ยตัวใหม่ผมว่าไฟเลี้ยวมันอยู่ล่างไปนิดนึงนะครับ อันนี้มันก็เป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ คือถ้าเกิดไฟหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่า pcx ชนะนะครับมาดูกันที่ไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับถ้าเป็นท้ายเดิมเนี่ยต้องบอกว่า pcx ชนะขาดนะครับ ทั้งดูสปอร์ตกว่า ดูตูดเชิดสวยนะครับ แล้วก็ดูหรูหรากว่า แต่พอเป็น nmax ตัวใหม่ครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยไฟท้ายเขากับองศาของมันเนี่ย ผมมองว่ามันดูสปอร์ตชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ ผมผมฟันไม่ขาดว่ะ ถ้าเกิดชอบแบบความสปอร์ตเนี่ย nmax จะดูสปอร์ตกว่า แล้วก็ถ้าเป็นแบบเรียบหรูก็คงต้องเป็น pcx นะครับ ถ้าถามว่าผมเลือกอะไร ผมผมเลือก nmax ครับ ด้วยเหตุผลเดียวครับ บนถนนมันมีไม่เยอะนะ <laughs> เพราะมันเพิ่งมานะครับ โอเคครับผมมาต่อกันที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็แผงข้างหน้าเรานี่แหละนะครับ nmax ตัวใหม่นะครับ ปรับหน้าจอมาให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับ รวมถึงตรง handlebar ที่เป็นประกับก็คือจะดูเป็นสกูตเตอร์นะครับ ก็คือดูดีขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องหน้าตานะ ไม่พูดถึงเรื่องฟังก์ชันนะครับพอดูกันที่ pcx กันบ้างนะครับ อือหือหน้าปัดยังกับอะไรนะ รถยนต์น่ะ เหมือนพวก Civic นะครับ ดูสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็ตรง handlebar นะครับ เป็นแบบ handlebar เปลือยให้เห็นท่อน handlebar นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะมักไปแต่งกันนะครับ ทั้งตัวตุ๊กตาแฮนด์ทั้งตัว handlebar นะครับ ไล่สีไทยทงไทเทไปมีอะไรให้แบบเล่นกันเยอะนะครับ ก็ตรงจุดนี้ถ้าความชอบส่วนตัวของผม ผมก็ชอบ pcx มากกว่านะครับ มาต่อกันที่ในเรื่องของช่องเก็บของข้างหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่าอันนี้ดีพอกันเลยครับ ทั้ง pcx แล้วก็ nmax นะครับ ก็คือจะมีตัว power outlet ให้นะครับ แล้วก็ที่เก็บนะครับ สามารถเก็บโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้เลยทีเดียว ผมดูคลิปพี่จอนเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ nmax เนี่ยดูตอนแรกแบบเหมือนจะไม่ใหญ่มากใช่ป่ะ แต่พอใส่ไอ้มือถือเครื่องใหญ่ๆพี่แกเข้าไปนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันใช้งานได้ดีและใช้งานได้จริงนะครับ ในเรื่องของที่เก็บ โทรศัพท์ข้างหน้านะครับ แล้วก็มาต่อกันที่สวิตช์เปิดปิดครับ nmax ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เราเป็น keyless แล้วนะครับ ก็คือยกมาจาก X-Max นั่นแหละ แล้วก็ในขณะที่ของ pcx ก็ยังคงเป็นเตารีด สวิตช์เตารีดนะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบ pcx มากกว่า ไม่มีอะไรมากครับ แค่มันเป็นไฟแบบ blue light สวยงามนะครับ ดูหรูหราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ U-Box ทั้งสองตัวนี้ไม่ค่อยต่างกันนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้วเพื่อนๆชอบตรงไหนบ้างครับผม ถ้าถามผมเองนะ อ่าถ้าเป็นผมผมจะเลือกรถ ที่ผมชอบในเรื่องของหน้าตาและให้สเปคมาไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเป็นผมผมเลือกนะ ผมก็ยังคงเลือก pcx อยู่ คือ nmax มัน มันได้ฟีเจอร์มันมันเอามาใช้ได้จริงแล้วมันดีกว่า pcx ในรอบด้านเลยนะ แบบพวก เอ บี เอส อะหลักๆอะผมผมค่อนข้างซีเรียสเรื่องระบบความปลอดภัยใช่ไหม แต่ว่า รถที่ดีสำหรับเราคือรถที่เรารู้สึกซื้อมาแล้วเราอยากขี่มันทุกวันเราแบบเราอยากแต่งเราอยากดูแลเราอยาก คือเราเราซื้อมาแล้วมีความสุขกับมันน่ะนั่นแหละคือรถที่ ซื้อมาแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายตังค์มันไม่ใช่แค่ขี่ใช้ไปทำงานใช่ไหมแต่ในเรื่องของความปลอดภัยเราก็ต้องมองเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง รุ่นพี่ผมเขาก็จะพูดเสมอพี่ป้อมบอกว่า ถ้าเรามามัวแต่คิดซีเรียสเรื่องฟังก์ชันนู่นนี่นั่นแล้วรถสมัยก่อนเขาจะขี่กันยังไงวะแท็กชง traction เขาก็ไม่มีนะอะไรอะ เอ บี เอส เขาก็ไม่มีแล้วทำไมเขาขี่กันได้ <laughs> จริงป่ะ ตรงส่วนนั้นมันก็ต้องใช้ skill การขับขี่มาทดแทนเนาะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆชื่นชอบคันไหนนะครับก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ